ครับ ผมช่างเบล ช.ชุมพล วันนี้ก็มีแนวทางวิธีแก้ปัญหาเรื่องรถไฟไม่ออกครับ รถไฟไม่ออกหัวเทียน หลายๆคนก็เจอใช่ป่ะหลายคนก็เจอบางคนก็แก้ได้ บางคนก็แก้ไม่ได้ มันมีหลายหลายจุดวัยรุ่นหลายๆจุดนะครับ ก็คันเนี้ยที่ผมเจอ ไฟไม่ออกเหมือนกัน ก็เช็คนึกว่ากล่องเสียไม่ใช่ ผมไล่มาจากกุญแจครับกุญแจ ต่อสายตรงเลยวัยรุ่นนะใช้ต่อสายตรงเลย แล้วพอไฟจากแบตเตอรี่แบตเตอรี่ต้องเต็มนะครับ แบตเตอรี่เต็มๆเลยหนึ่งลูกใส่ไปเลย พอไฟไฟมาปุ๊บไฟมันจะมาที่เข้ากล่องใช่ป่ะ สายสีแดงเนี่ยสีแดงไฟสีเขียว ground ใช่ป่ะฟังเสียงกล่องจะดังตืดโอเคไฟมากล่องแล้วคราวนี้เราดูไฟที่ออกจากกล่องน้อง ดูไฟออกจากกล่องคือสาย สีดำเหลืองสายดำเหลืองคือสายคอยหัวเทียนนะครับสายคอยหัวเทียนแล้วก็มาเช็คเขียวตัวถังดูว่าไฟมันมาหรือเปล่า ในเมื่อเขี่ยแล้วไฟไม่มา ปัญหาหลักๆก็คือ pusher coil เสียครับนะครับนะ pusher coil เสียให้วัยรุ่นลองไปปรับใช้ลองหาดูนะครับนะไม่ยากครับไม่ยากระบบไฟมีไฟเข้าไฟออกแค่นั้นแหละผมช่างเบล ช.ชุมพล